สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้จะนำลาวพัฒนาสูตร1สูตรนี้ครับ เป็นสูตรที่ดีที่สุดและเข้า3ตัวตรงๆข้างบน เข้ามา3งวดติด เพราะว่าสูตร1สูตรร้อยมาลัยสูตรนี้ เอามาจับ เป็นเลขเดินแล้วก็มาตีปลาตะเพียน สูตรที่1ฝั่งนี้ เขาเข้า3ตัวตรง3งวดติดครับสำหรับสูตรนี้ เขาเข้าตรงที่เราตีเส้น งวดแรกนี่ครับเห็นไหม เข้าไปที่011ก็จะมี0กับ1มีเลขอยู่4ตัวก็มี00กับ11เดี๋ยวผมจะมาทำสูตรนี้ให้ครับแล้วก็เราไม่ต้องแยกเป็น2ชิ้นแบบนี้ จะคำนวณสูตรนี้ แต่ว่าเลข ชุดที่เราทำ แบบนี้เราจะไม่เอาครับเราจะเอาเลขตัวนี้ ที่ลงท้ายในตัวสุดท้ายแล้วก็ เอามาเดินแล้วก็ตีเป็นปลาตะเพียนและทีนี้เราจะใช้สูตรนี้ครับ จับชุด3ตัวไว้ให้ท่าน จะทำให้ท่านดูก่อนครับ สำหรับสูตรนี้เนี่ยครับเขาเข้ามา3งวดติด เพราะบางคน หลายสูตรแล้วมันสับสน แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่า สูตรนี้ ถ้าเราจับแบบนี้แล้วก็มาตั้งแบบนี้แล้วก็จับเป็นเลข3ตัวเลย มันจะง่ายกว่าการดูสองชิ้นแบบนี้ครับ ก็จะมาทำสูตรนี้ให้ดูก่อนครับก็เริ่มจากที่มันเข้า011เนี่ยมันเข้าแบบไหน ก็ จะคำนวณสูตรนี้เริ่มแรกที่มันเข้า3งวดติดแบบนี้ครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าไป499ตรงเนี้ย สูตรนี้ดีที่สุดครับเข้า3งวดติดถ้าใครสังเกตดูดีๆ คือมา3ตัวบนเลย ก็จะมาเริ่มจาก ตรงนี้เลยครับตัวเดิมๆนี่ครับ แล้วเราจะมาทำข้างๆให้ดูอีกว่ามันจะมาแบบไหน สูตรนี้เขาจะทำแบบนี้ครับ เราจะสลับตัวเลขก่อนแล้วถึงจะมาเอาตัวเลขตัวนี้มาตั้งเป็นเลขข้ามเลข แล้วก็บวกกันมาแค่ เป็นเลข2คู่ครับตรงนี้ก็จะได้28แบบนี้ ตรงนี้ก็ได้28สูตรนี้จะไม่เหมือนสูตรอื่นครับเราจะไม่ร้อยมาลัยเต็ม สูตรนี้คือเลขวิ่งเขา2ตัวนี่ครับเป็นเลขวิ่งที่เดินดีมากที่สุดครับสำหรับสูตรนี้ เนี่ยงวดแรกที่เข้าไป011เดี๋ยวท่านมาดูครับเข้า011แบบไหน เราได้0เราก็จะเอา0มา เดินแบบนี้ครับใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลย บางครั้งสูตรใหม่ๆมันก็ ไปไม่ถึงฝันสักที สูตรเดิมๆนี่มันจะดีกว่าครับ ถึงมันจะเข้ามั่งไม่เข้ามั่งแต่ว่าถ้าเข้าก็คือเข้าต่อเนื่องเลย ก็เหมือนเดิมครับ สูตรนี้ เราใช้ตีปลาตะเพียนกลับหัวเหมือนเดิมครับ แต่ว่าเราจะเอาตัวที่เราตีเส้นนะครับ มาจับชุด จะเริ่มจากตรงนี้ครับ050อีกชุดหลังก็คือ161ชุดแรกนี่ จะเป็น0 0 5แล้วก็5 0 0อันนี้คือ ผมกลับตัวเลขให้ท่านเรียบร้อย ชุดที่2จะได้1 1 6แล้วก็6 1 1เพราะว่างวดนี้เลขออกที่011แล้วผมจะจับตรงนี้อีกทีหนึ่งจะได้เลขทั้งหมด9ชุด แต่ว่า9ชุดนี้จะมา3ตัวตรงๆ1ชุด ก็จะเอา0นะครับ061ตรงนี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็516 แล้วก็011นี่ครับ คือเขาเข้าตรงนี้ครับ011คือบางทีเราให้ไปเลข6ตัวบางทีก็จับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ผลออกก็คือ2011ก็เลขก็เข้าไปที่3ตัวก็คือ011แบบนี้ เพราะตัวเลขของเขาเขาเดินมาแบบนี้เลย เนี่ยครับเลข6ตัว หรือท่านจะเอาเลข6ตัวทีนี้มาตั้งไว้เป็นแถวก็ได้ก็จะได้015601ก็จะมี011อยู่แน่นอน3ตัวบน ต่อไปครับ งวดที่2ที่ออก5116ถามว่า116ได้แบบไหนอีก เราก็จะเอาสูตรนี้นะครับมาคำนวณให้ท่านดู นี่ครับ01 10แล้วก็62บวกกันลงมาครับสองฝั่งนี้จะได้ฝั่งละ2ตัว จะได้8ครับ อันนี้เป็น12 17ได้8 12ได้3 8 3ได้11ได้1กับ2สูตรนี้เนี่ยเลขวิ่งเขาเดินดีที่สุดเลยครับ ก็ได้1กับ2ตรงนี้ งวดนี้ได้ทั้ง0ทั้ง1งวดนี้1มาเพราะว่าเลขออกไปที่116เนี่ยครับ ที่มันออก5116ทีนี้เราก็จะเดินแบบนี้ครับ ใช้เลข1เป็นตัวเดิน สูตรนี้ปลาตะเพียนสูตรกลับหัวนี่ตัวที่โดนตีเส้นเนี่ย เข้ามาทุกงวดครับ ท่านไปสังเกตดูสูตรนี้ ถ้าเราทำแบบนี้เราจะไม่ต้องไปแยก2ชิ้นครับคือเป็นสูตรเดียวไปเลย แล้วได้เลขชุดไป ง่ายต่อการดูครับ ก็จะเอาตรงนี้ครับ161ตรงนี้มาตั้งก่อน ชุด2ก็จะเป็น272ทีนี้เราก็ กลับตัวเลขไปมาครับ ก็จะได้116เห็นไหมครับ แค่แถวแรกนี่ก็ได้แล้ว116งวดที่ผ่านมาเพราะเลขออก5116แล้วก็611หลังๆมาลาวพัฒนาเขาจะออกเลขเบิ้ลครับ เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังมา 2-3 งวดติดแล้ว ทีนี้ก็จะได้2 2 7แล้วก็7 2 2ทำไมเราจะต้องทำสองชุดแบบนี้เพราะว่าเราต้องทำกันไว้ด้วยครับ ทีนี้เราจะเอา1ตรงนี้ครับ172แล้วก็6 2 7แล้ว1 2 2เลขที่ได้ชุดนี้ ก็จะได้116ก็คือตัวนี้ครับ เพราะว่าเลขออกแถวนี้ งวดนี้เลขก็ออกไปที่5116เห็นไหมครับ เข้า3ตัวบนก็คือ116ต่อไปครับงวดที่ออก2499นะครับ ก็เหมือนเดิมครับเพราะสูตรนี้เขาต้องคำนวณแบบนี้เราก็จะเอา116แล้วก็265นะครับ เพราะงวดที่ผ่านมาผมก็ตั้งเลขแบบนี้ อันนี้คือย้อนให้ทำให้ท่านดูครับ พอเราตั้งสลับเลขแบบนี้เราก็มาเอาเลขข้ามเลขครับมาตั้งข้างล่างอีกแถวหนึ่ง บวกกันเป็นคู่ๆเหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับงวดที่ผ่านมาเนี่ยตรงนี้ก็ได้90แล้ว9แล้วก็0เพราะว่าสูตรนี้เลขวิ่งเดินดีมากครับผมถึงให้รูด9กับ0งวดนี้ ก็เอา9มาตั้งตรงนี้เหมือนเดิมครับ สูตรบางสูตรถ้าท่านสังเกตดีๆตัวเลขจะเดินดีนะครับ เห็นไหมครับ เข้าแล้วครับนะ949เลขออกอะไรครับ499เราก็เอา ตัวนี้ครับมาตั้งก่อน949ถ้าเราจับกลับไปกลับมาจะได้ตรงๆ1ตัวเลยครับ1ชุดเลย แล้วก็เป็น9 9 4เห็นไหมครับ แล้วก็4 9 9เพราะว่างวดนี้เลขออกที่2 4 9 9ครับ เข้าไปแล้วครับชุดหน้า2งวดติดแล้วครับที่เข้าชุดหน้า แต่เราจะต้องทำเป็นแบบนี้อีก เพราะว่า ต้องมีตัวกันด้วยครับ ก็จะได้050อีกชุดหนึ่ง ก็จะเป็น0 0 5แล้วก็500เพราะว่าเลขเขามักจะออกแบบนี้ครับลาวพัฒนา แล้วก็950 405แล้วก็900นี่ครับ2ชุด นี่ครับชุด1ชุด2แล้วก็จับมาอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นอยู่เลขอยู่9ชุดทั้งหมด แต่ตัวเด่นก็คือ ตัวเลข9ครับ เลขเด่นเขาเลย นี่ครับเลขก็ออกไปที่499เลขเข้ามา เห็นไหมครับ แถว2แถวนี่ เลขมาตลอดครับ ตัวที่ตีเส้นกับตัวที่ไม่ได้ตีเส้น มาดูงวดใหม่ครับ งวดวันพุธ เราก็จะเอา499มาตั้งก่อนครับ499แล้วก็952ทีนี้เราก็จะเอาเลขข้ามเลขครับ จะเอา495ครับมาตั้ง แล้วก็992แล้วก็บวก กันเป็นคู่ๆมาครับ ตรงนี้จะได้34ตรงนี้ก็จะได้81ได้7ได้9ได้6งวดนี้เด่นที่6ครับ ตัวสุดท้ายได้เลข6ก็คือเด่น6กับ7เราจะใช้เลข6ครับเป็นตัวเดิน ถ้าลาวพัฒนายังมีเลขเบิ้ลอีก งวดนี้ต้องมีเบิ้ลอีกครับ ไม่เบิ้ลก็เลขหามนะครับ ภาษาบ้านเราเขาเรียกเลขหาม ก็จะเอา616ครับเป็นตัวตั้งก่อน ชุด2ก็จะเป็น727ก็กลับตัวเลขครับ ก็จะเป็น6 6 1แล้วก็1 6 6ชุด2ก็จะเป็น7 7 2แล้วก็2 7 7นี่ครับ เราได้มา6ชุดจะได้เลขแบบนี้ถ้าเขายังออกเบิ้ลอยู่ ถ้าเลขหามก็จะเป็น616 727ชุดหลังครับก็จะเอา627เราต้องกันไว้ด้วยครับแล้วก็172บางครั้งเขาก็ไม่ออกเบิ้ลก็มี แล้วก็677นี่ครับ งวดวันที่23/4/68เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่างวดนี้จะมาเบิ้ล เหมือนกับที่เราตั้งใจไว้ไหม ถ้าไม่มาเบิ้ลก็จะออกเลขหาม ถ้าไม่มาเลขหามในนี้ก็จะมีเลขชุดนี้คือตัวกันไว้ แต่ให้ รูด6ไว้ครับ เด่น6 ถ้าเด่น6ก็จะมี16 61 66แล้วก็เนี่ยครับ627อาจจะกลับเป็น276ก็ได้หรือไม่ก็767เพราะว่าเด่นที่เลข6สูตรนี้จะยาวหน่อยครับแต่ว่า จับให้ชุดนี้มาให้ท่านได้รับชมก่อน แต่2ตัวน่ะมาแน่นอนครับคู่หนึ่ง คลิปนี้ก็นำลาวพัฒนาสูตรร้อยมาลัยครับสูตรนี้ ที่ตัวเลขเดินดีที่สุดครับ เข้า3ตัวตรงมา3งวดติด ตอนนี้ไม่ต้องไปแยก2แผ่นแบบนี้ครับถือว่าเราทำเป็นแผ่นเดียวแล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวเดิน เลขก็จะได้อยู่ประมาณนี้ครับก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามและรับชม สำหรับแนวทางลาวพัฒนาสูตร1สูตรร้อยมาลัยสูตรนี้นี่ครับเป็นสูตรที่เดินดีที่สุดตัวเลขมาดีที่สุดครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามและรับชม ท่านใดที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับงวดนี้ขอให้เฮงๆปังๆแตก3ตัวอีกงวดนึงครับขอบคุณครับ